ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการPapaPayToysนะครับนี่วันนี้ป๊าป๊ามาร้านจีนแดงนี่เด็ก ๆ เต็มเลยครับ วันนี้นะครับป๊าป๊าจะเอา deck หนึ่งมาแข่งนะครับ โดนหน้า <laughs> อะไรมุกยิ้มตาวะ <laughs> ป๊าจะเอา deck อันหนึ่งมาแข่งนะครับ ซึ่งป๊าป๊าเนี่ยไม่เคยใช้ซีรีส์นี้แข่งเลยนั่นก็คือซีรีส์ CX นะครับ วันนี้ป๊าป๊าเอาซีรีส์ CX มาแข่งที่ร้านจีนแดงนะครับนี่เด็กๆเพียบเลย ถ้าใครอยู่8ริ้วนะครับ สนใจที่จะมาแข่งร้านนี้นะครับ สามารถที่จะพาเด็กๆมาแข่งได้โดยเด็กๆต้องอายุไม่เกิน 15 ปีนะครับ แล้วก็ แข่งฟรีใช่ไหมฟรีไหมฟรีไหมเสียตังค์เปล่า
ไม่เสีย
แล้วไปบอกเพื่อนว่าเสียตังค์ใช่ไหม <laughs> เก็บตังค์เองนะ
เก็บตังค์เองครับอย่าผมเก็บเพื่อนผมเก็บเพื่อนคนละร้อยเพื่อนคนละร้อยเพื่อนคนละร้อย
อ่ะ คนนี้เขาเป็นคนเก็บตังค์เพื่อน <laughs> ไม่มีเอา ลูกมาฝากไว้ได้ครับส่วนพ่อแม่ไปกินข้าวก่อนได้ครับใต้สถานที่แข่งนี้ก็เป็นร้านข้าวนะครับจัดว่าอร่อยมากครับ ก็กินข้าวก่อนแล้วก็ขึ้นมาแข่งได้นี่นะครับ ก็จะเป็น CX ทั้งหมดนะครับ นี่เป็นตัวนี้ครับ มาดูตัวแรกก่อนนะครับ ตัวแรกนะครับเป็น Wolf Blast นะครับ เป็น Acid Base นะครับ เป็น W แล้วก็ตัว Ratchet นะครับ เป็น 170 ส่วนบิดก็จะเป็นบิด Level นะครับ Cerberus Dark นะครับ Acid Base ก็จะเป็นฟรี 570 แล้วก็บิดเป็นบอลนะครับ ตัวสุดท้ายครับเป็น Fox Brave นะครับ Acid Base เป็น H Ratchet เป็น 970 นะครับ บิดคลิกนะครับ นี่ combo นี้ก็3ตัวนี้ป๊าป๊าจัดมาเป็นหมาป่าหมดเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าป๊าป๊าจะผ่านไปได้กี่รอบนะครับ เป็น CX หมดเลยไม่รู้จะรอดไหมแต่ถ้าไม่รอดเดี๋ยวค่อยปรับไปใช้ combo ปกตินะครับสำหรับวันนี้ป๊าป๊าใช้ตัวนี้ก่อนไปดูกันครับ
Ready set 3 2 1 go shoot
เด็กเชียร์เยอะมาก
โอ้ยตีเข้าแล้วตีไปโอ้ยไม่โดน
มีคนพากให้เต็มเลย
ผมเชียร์ ป๊าป๊า
แพ้ ใครนะ
Ready set 3 2 1 go shoot
คือฟรีบอลทั้งคู่ แต่ว่าไม่รู้ CX มันก็เสียเปรียบเรื่องการความหนัก นี่ไง จะแพ้ไหมเนี่ย
แต่ซิเวอร์ก็
ซิเวอร์ยังอยู่ แต่ซิเวอร์จะเอียงแล้วเนี่ย จบ สองจบ
Ready set 3 2 1 go shoot. ครับโซเดน Ready set 3 2 1 go shoot.
ไม่โดนเลย มันเริ่มดูดแล้ว ไม่ไหว
Ready set 3 2 1 go shoot. จังหวะนี้จังหวะ
เหมือนได้ที่หนึ่ง ไม่แข่งรอบแรกโอเค เอาไปครับชนหมัดชนหมัด
ชนะได้แล้ว ชนะแล้วเย้ชนมันนะครับ
โอเค เอ้ย เหมือนได้ที่หนึ่งไปแล้ว
FC ครับ
โอเคครับ CX รอดครับ เดี๋ยวเข้ารอบสองต่อ เด็กๆเหมือนให้ป๊าป๊าได้ที่หนึ่งไปแล้ว เพิ่งรอบแรก โอเคไปที่เชียวครับ ปึ๊บ แค่นี้ครับ
Ready set 3 2 1 go shoot.
โอ้ย เกือบไป โอ้โห จะหมดแรงอยู่แล้ว
อันนี้แปลกๆนะอันนี้แปลกๆนะ Ready set 3 2 1 go shoot.
โอ้ยดีโคตรแรงเลย
เช็คอินเช็คอินเช็คอินรอบนึง Spin finish. แต่เช็คเอา Ready set 3 2 1 go shoot.
ไม่โดนจังหวะแรก ไม่ไหวแล้ว
เอาสักแต้มหนึ่งก่อนเอาสักแต้มหนึ่งก่อนนะ
โอ้โห
เรียบร้อย
ร้อยครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เอาถ่ายหน้าอีกเอาถ่ายหน้าพี่คนนี้ เอาถ่ายหน้าเขาอีก
ไม่เป็นไร 3-3แล้วไม่ได้อัดลืม สงสัยจะแพ้แล้วตานี้ อุตส่าห์หลอดด้วย
มาดูที่ว่าจะ
หนักกว่าเยอะแพ้ละ
เขาเนี่ยนะเอ้ยป๊าป๊าเชื่อไหม เราเขาเชื่อแฮร์รี่พอตเตอร์
แพ้ โอเค จบ เรียบร้อยครับ CX จบเกมไปแล้วครับ ปรากฏได้เข้ามา2รอบ ก็เดี๋ยวกลับไป deck เดิมแล้วกัน <laughs> ก็เมื่อกี้ในตาที่3ที่ป๊าป๊าแพ้ไปก็ลืมกดอัดเอาไปตั้งแล้ว แล้วก็ต่อมาเรียบร้อยแล้วก็รีบๆนะครับ คือตอนแรกอะป๊าป๊าชนะนะครับ 2-1 เอ้ย 2-0 ก่อน แล้วก็ตามมาเป็น 2-1 แล้วป๊าป๊าก็ไป3 แล้วเขาก็มา 3-2 แล้วสุดท้ายก็เป็น3เท่า สุดท้ายเขางัดตัววิสาหลอดสีทองออกมาสู้กับป๊า ก็ในคลิปนะครับ ตามนั้นเลยครับก็คือป๊าแพ้ไป คือป๊าป๊าเจอวิสาหลอดสีทอง3ครั้ง CX ป๊าป๊าไม่ชนะเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดครับ CX มันหนักหัว ถ้ากระแทกไม่ออกก็ไม่สามารถที่จะชนะได้ และอีกอันนึงที่ป๊าป๊าแบบพลาดไปนิดนึงคือป๊าป๊าคิดว่าเอ๊ะเจอวิสาหลอดได้แน่แล้วตาสุดท้ายอ่ะป๊าป๊าจะเลือกใช้ตัวไหนดีป๊าป๊าดันไปเลือกใช้ตัวบาสนะครับซึ่งมันเป็นแบบ smash เป็นการกระแทก จริงๆเมื่อกี้ป๊าป๊าควรจะเลือกตัวนี้ครับ เพราะมันใช้ตัว Acid Blade เป็น H นะครับ มีโอกาสงัดเขาให้กระเด็นได้ครับป๊าป๊าเลือกผิดตัวไปนิดนึง คือสับสนนะไม่รู้ว่าจะใช้ตัวไหนดี แต่ว่าแน่นอนว่า stamina ของตัวนี้ตัดทิ้งเลย ยังไงก็สู้วิสาหลอดไม่ได้แน่ๆครับเหลือผิดไปนิดนึงก็เลยแพ้เลยครับ การมีประสบการณ์ในการแข่งมันก็ทำให้เราเลือกหรือตัดสินใจในช่วงเวลาที่สำคัญได้ดีอ่ะดังนั้นถ้ามีโอกาสเนี่ยเราก็ควรจะต้องออกไปแข่งนะครับ ใกล้บ้านหรือว่าไปเรียกเพื่อนมาแข่งก็ได้ แต่ถ้าเรียกเพื่อนมาแข่งส่วนใหญ่ combo ที่เจอมันก็จะซ้ำกันนะครับ ถ้าเราไปที่สนามแข่งเราก็จะเจอตัวแปลกๆ combo แปลกๆ วิธีการเล่นแบบใหม่ๆสำหรับเรา พยายามครับพยายามออกไปเล่นกันให้เยอะๆนะครับ ต่อไปเราไปดู combo ที่ป๊าป๊าจะใช้ในรอบต่อไปกันนะครับ ตอนนี้ป๊าป๊ากลับมาใช้ deck ดั้งเดิมของป๊าป๊านะครับ ที่ลงแข่ง Dash X นะครับก็เป็นแอโรเปกัสนะครับ แล้วก็วิสาหลอดแล้วก็ตัวเทเลโนบีนะครับ ส่วน combo ก็เหมือนเดิมนะครับนี่ยังเป็น combo ที่ป๊าป๊าถนัดที่สุดอยู่ครับตอนนี้ก็เมื่อกี้ลองซ้อมแล้วแอโร่ก็เข้ามือมากเหมือนเดิมครับวิสาหลอดตัวเทเลโนบี combo เดิมเลย เดี๋ยวจะใช้ deck นี้แหละครับ สู้ต่อครับว่าจะผ่านเข้ารอบ3ต่อไหมครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับครับไปต่อที่ชุบครับ ชุบ เลย
ขอให้เราฝันดีนะขอให้เราสบายด้วยนะ Ready set 3 2 1 go shoot ป๊าป๊าเอาจัดอ่ะป๊าป๊าเก่ง Ready set 3 2 1 go shoot
เฮ้ย เอาแล้ว น่าจะชนะสปินได้ นิ่งจัด ชนะไหมเนี่ย <laughs> เอ้ยระเบียงอยู่ โอเค
นิดเดียว
ครับ
ไม่ใจบอกแล้วก็ปิดตัว
โอเคป๊าป๊ารอบที่4นะครับ เมื่อกี้ชนะไปแล้วครับ ตอนแรกป๊าเจอใครเนี่ย
สวัสดีครับ ป้าจะได้เจอมอสโกเอ็กซี
มอสโก FD ใช่ไหม
เหมือนน้าจะได้ครับผมได้ออกกล้องแล้วสวัสดีครับผมทำแมนด้าครับ
โอเค เอาแนะนำตัวแนะนำตัว
ซีเกตชาโดเอ็กสุด
เอาแนะนำตัวตอนนี้ชื่ออะไรเนี่ย
หนูทอดสายพีครับ
<laughs> เอาแนะนำตัวเร็ว
เดนริวเอ็นบีครับ ผมมา มาแข่งครับได้เป็นตัวแทนสายหนึ่งสายแล้วครับ
โอเคน้องๆเก่งกันทุกคนเลยครับ
ทำแมนด้าครับด้วย
จริงๆป๊าป๊าก็เพิ่งแพ้เด็กไป <laughs> เดี๋ยวลองไปดูรอบที่5ของป๊าป๊าต่อครับว่าเป็นยังไงนี่กลับมาคอมโบเดิมมั่นใจครับชนะไป
ต่อไปผมแข่งแล้ว
ฮึบ เลือกเลยครับ โอเค
Ready set ครับ 3 2 1 go shoot
เทมเมอร์สีฟ้า
ว่ากองใหญ่
อันนี้ไม่ได้ ดูไม่ได้
Ready set ครับ 3 2 1 go shoot
โอ้ยโดนกระแทก
Spin finish.
โอเค
Ready set ครับ 3 2 1
เอา
โอ้ยยังขึ้นมาครับ โอ้ย โอ้ยโอ้ย
สู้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 
ของป๊าป๊า
<laughs> ถ้าชนะสปินอีกนี้เหลือเชื่อมาก
อย่างน้อยก็แต้มเดียว
โอเค เมื่อกี้ไม่ดีเท่าไหร่
Ready set 3 2 1 go shoot
โอ้ได้ โดนเด้งอ่ะโอเคจบครับ ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวมาดูคู่ชิงเลยแล้วกันนะครับตอนนี้เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ชิงชนะเลิศครับ ระวังระวังนะ
1 go shoot
สู้ชิงชนะเลิศแล้วครับ วิสาจะเก็บ สปินได้ไหมทัสเกลก็ หมดแล้ว โอเค
ครับพร้อม ready set 3 2 1 go shoot
ครับสเกลกับวิสาลอตอีกครั้งนะครับแต่สลับฝ่ายกัน
เตะ เตะ ชี้หลายดอก
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
พร้อม ready set 3 2 1 go shoot
วิสาหลอดนะครับวิสาหลอดนะครับ ละลงมาแล้ว
ร้านนี้ไม่ใช่แต่หน้าตา เอาซะไม่อยากมาเลย
ออกไมค์ปลาปลาแล้วเนี่ย
นะ
เขาก็รู้ว่าเด็กเสิร์ฟที่ร้านหน้าตาดี
แต่เขาก็บุกกันมาน่ารักจัดอะคนเสื้อขาวอะ
เอ๊ะมาพูดใกล้ๆเลยเนี่ย
เพิ่งมาวันนี้วันแรกโคตรน่ารักเลย
เพื่อนของคนนั้นอีกทีคนที่บอก
อ๋อใช่ใช่
ร้านนี้คัดแต่หน้าตามาได้นะครับจีนแดง
จริงไหมครับป้า จริงไหมครับป้า เอ้า เอ้ยจะให้พูดได้ยังไง
เดี๋ยวหมอมาไม่ให้มา
เดี๋ยวก็ไม่ได้เล่นหรอก
หยุดพักโฆษณาไปแล้วนะครับต่อมาดูการแข่งขันต่อ ชนะครับเรียบร้อยครับ จบครับโอเค
นี่เปิดแชมป์อีกแล้วเหรอ
ได้แชมป์ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันคู่สุดท้ายสำหรับวันนี้ก็ค่อนข้างดึกนะครับสตาร์ <laughs> ไม่มา2คน เหลือเจ้าของรันคิวอยู่คนเดียวครับก็งานหนักหน่อยนิดนึงครับก็เวลาตอนนี้ก็ประมาณ 4 ทุ่มครึ่งนะครับปกติจะเร็วกว่านี้ ก็คู่สุดท้ายก็ตึงมากครับแล้วเพื่อนป๊าก็ติด1 ใน 4นะครับได้ที่4ไปครับ คุณแม่มาเฟียก็คือคุณจูนนั่นเองครับเย้ เพื่อนป๊าได้ที่4ก็โอเคครับ ได้รางวัลกลับบ้านไปก็สำหรับวันนี้นะครับประสบการณ์ก็คือตัวที่ป๊าป๊าใช้เนี่ยเป็นตัว CX เนาะคือป๊าป๊าเอา CX มาลองใช้ในวันนี้ด้วยแหละเพราะว่าพรุ่งนี้ป๊าป๊าจะมีแข่ง Dash X นะครับโดยที่ป๊าป๊าเนี่ยไม่มั่นใจมากเลยว่า CX เนี่ยจะสามารถสู้กับคนอื่นได้ไหมซึ่งมาทดลองในวันนี้เนี่ยมันทำให้ป๊าป๊าเนี่ยผ่านเข้าไปได้ทั้งหมด2รอบด้วยกันนะครับแต่ก็รอบที่3เนี่ยก็คือแพ้หลักๆเนี่ยก็จะแพ้วิสาหลอดนะครับของคู่ต่อสู้นะครับคือป๊าป๊าเสียสปินแพ้ไปเลยนะครับ3แต้มกับวิสาหลอดนะครับแต้มสุดท้ายที่ป๊าป๊าจะต้องเก็บได้ก็เจอวิสาหลอดอีกครับเล่นชูตทั้งหมด7ตาครับเป็นตาตัดสินเก็บสปินได้คนละ1 1 1 1ไปเรื่อยๆครับก็เลยต้องมีตาตัดสินก็คือ ตาสุดท้ายก็คือ7ก็จบแล้วครับสำหรับวันนี้ครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่อยู่8ริ้วนะครับทุกวันศุกร์ร้านจีนแดงนะครับก็จะมีการแข่งขันเบเบใครสนใจมาก็มาได้นะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย